สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการนะครับ อาบน้ำให้หมูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ เป็นช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ มันก็จะทำให้หมูนะครับ เกิดความร้อนนะครับ ถ้าหมูเกิดความร้อนนะครับ แล้วหมูก็จะเกิดความเครียดนะครับ ก็จะทำให้การเจริญเติบโตของลูกหมูหรือว่าแม่หมูนะครับ มันไม่ดีนะครับ <coughs> ผมอยากจะให้ดูบรรยากาศช่วงเที่ยงวันนะครับ มันร้อนมากครับเนี่ยครับ ผมก็เลยจะมาอาบน้ำให้หมูนะครับ ตอนเที่ยง เพื่อให้แม่หมูนะครับคลายเครียดแล้วก็เพิ่มความสดชื่นให้มันนะครับ หมูก็จะได้อารมณ์ดีนะครับ ก็จะได้ไม่มีความเครียด การเจริญเติบโตก็จะดีนะครับ ส่งผลดีนะครับ เนี่ยครับ มันร้อนมากครับ ก็เลยจะอาบน้ำให้มันนะครับ อันนั้นก็จะเป็นตรงที่ผมกำลังจะทำคอกใหม่นะครับ ทำคอกไม่ใช่คอกใหม่หรอกครับ มันเป็นคอกเสริมขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับ เป็นคอกเสริมขึ้นมา พออาบน้ำให้เสร็จนะครับ ผมก็จะเอาผลไม้นะครับที่เป็นกล้วยสุกหรือว่ามะละกอสุกนะครับ ให้หมูกินนะครับ หมูที่อยู่นี้แล้วก็คอกโน้นนะครับ กินครับ ครับ พร้อมแล้วก็ไปทำความสะอาดคอกหมูกันเลยครับ ไปครับ ไปนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารที่ให้มันกินเล่นๆนะครับ ให้มันคลายเครียดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ตรงนี้มันเป็นแผลนะครับ เกิดจากการที่มันนอนให้นมลูกนะครับ แล้วมันก็เกิดเป็นแผลกดทับนะครับ เนี่ย แต่ก็ใกล้หาย แต่ก็ใกล้หายแล้วนะครับ เนี่ยครับ อาบน้ำให้มันแล้วมันก็สดชื่นนะครับ มันก็เย็นดีนะครับ แล้วก็ หมูมันก็ได้ คลายเครียดด้วยนะครับ ถ้า มันได้คลายเครียดแล้วมันก็จะกินอาหารดีนะครับ เนี่ยครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ หมูมันก็เป็นสัตว์นะครับ มันก็ เคยอยู่ป่าอยู่อะไรมาก่อนนะครับ ตามชีวิตจริงมันก็เกือกโคลนเกือก ดินอยู่ตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่านี่เรามาเลี้ยงในคอกนะครับ มันก็ ต่างจากธรรมชาติของมันก็เราก็ทำให้มันเหมือนธรรมชาติของมันที่สุดนะครับ นี่ครับ ลูกหมูก็แข็งแรงอ้วนท้วนดีนะครับ ชุดนี้ก็ ตอนแรกนะครับ ก็ คลอดมานะครับ17ตัว พอดีว่า ผมนะครับ ไม่เห็นตอนมันคลอดนะครับ แล้วมันทับ มันทับลูกมันนะครับ ตาย4ตัวก็เหลือ13ตัวนะครับ เสียดายตอนที่ผมไม่เห็นมันคลอดนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะออกตอนไหนนะครับ เนี่ยครับ อีกไม่นานผมก็จะแยก อยู่ให้มันอยู่คนละที่กับแม่นะครับ ก็จะทำการหย่านมให้มันนะครับเนี่ยครับ ลูกหมูมันก็เริ่มโตแล้วครับ เวลาที่มันกินนมแม่มัน เยอะๆนะครับ แม่มันก็เริ่มผอมนะครับ แต่ก่อนนี่สันหลังเนี่ย จะไม่มีนะครับ กระดูก จะอ้วนมากครับแม่ตัวนี้ ทีนี้ลูกกินนมมันก็เลย ทำให้ ผอมลงนะครับ ลูกมันก็ตัวเยอะตัวโตแล้วด้วยนะครับ ก็จะทำการแยก คอกให้ลูกกับแม่มันอยู่คนละคอกกันนะครับ แล้วก็ให้แม่มัน ติดสัตว์ใหม่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย เจ็บกันย้อนแล้วไปใส่หู